สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการยกรถขึ้นนะครับ
<laughs> มือเลอะละค่ะ
มือเลอะไปแล้ว เสร็จไปแล้วหนึ่งล้อ พอดีเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าจะถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการยกรถขึ้น
โอเค
เป็นเจ้า Civic FC นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะยกยังไง
มาดูกัน อ่ะ
เริ่มแรกก็ ขึ้นแม่แรงนะครับ แม่แรงข้างล่างตรงนี้มันจะมีเหล็กค้ำไว้ให้อยู่แล้ว เราก็เสียบเข้าไปตรงนั้นง่ายๆนะครับ แล้วก็ถอดน็อตล้อออกมา เราต้องทำการถอดล้อก่อน
อย่าดูค่ะ
ป๊าป๊าทำ
คนเราเป็นไอ้แบบออกเลย เดี๋ยวดูเขาออกมานะคะ
ไม่จบ
ขอโทษค่ะ ขอโท
ไม่เป็นไร
ษ
อืมโอเคค่ะ
อ่ะถือให้ดีถือให้ดี
เดี๋ยวรอก่อนนะ
เรียบร้อย
เห็นไหมมันจะออก
ได้ล้อออกมาแล้ว
ออกมาแล้วค่ะล็อกป๊าป๊าออกมาแล้วลูกอ่ะลุกขึ้นยืน
หนูยินละ
ยืนหน่อยมาแม่ มานี่มานี่มานี่
ขั้นตอนต่อไปก็เราจะถอดน็อต ตัวปีกนกตัวล่างเนี่ยนะครับ ตัวที่ค้ำสปริงเนี่ย แล้วก็ไปถอดน็อตข้างในก็คือน็อตไอ้ ยึดเหล็กกันโคลง แค่2ตัวแค่นั้นคุณก็สามารถที่จะถอดสปริงออกมาได้เลย ไม่ใช่เรื่องยาก
เรื่องยากเลยนะลุงนะ หนูอยากดูเรื่อง
นั่งนั่งเฉยๆนั่งเฉย
เดี๋ยวขอถือหน่อย
ๆนั่งเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊านั่งเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊า
ทีนี้ หลังจากที่เราถอดไปสักพักนึงนะครับ เราจะเจอปัญหาว่ามันอาจจะไม่เท่ากัน ก็แนะนำว่าให้ใช้แม่แรงอีกตัวหนึ่ง มาลองไว้นะครับ แล้วก็เวลาที่ เราจะใส่ตัวน็อตยึดเหล็กกันโคลงเนี่ย แม่แรงตัวนี้จะช่วยได้เยอะ ไม่ว่าจะใส่หรือจะถอดนะครับ เพราะว่าเหล็กกันโคลงมันรถมันยกแค่ข้างเดียวมันไม่เท่ากัน
ขอลองสิแม่
เราทำอะไรแม่ถือ โอเค
ทีนี้
<laughs> ป๊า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 ลงไปทำอะไรใต้รถอะลูก
ตะกี้เขาถามบาแล้วต้องนอนด้วยเหรอ
<laughs> ป๊าต้องนอนด้วยเหรอลูก อุ๊ยออกมาแล้วค่ะ
ยัง ประแจหลุด
พอแจหลุด
เสี่ยงนะประแจหลุดอย่างเงี้ย เสี่ยงกับน็อตหัวบิน หัวเสียไปเลยแหละ
อ้าอย่าแกล้งป๊าป๊า
หนูทำอะไรลูกหนูทำอะไร
เจ๊ เจ๊เหยียบ
อันตรายนะลูกรู้เปล่า
ค่ะ ให้ผู้ใหญ่ทำเหรอ
ใช่ค่ะเขาต้องให้ผู้ใหญ่ทำเด็กห้ามทำเลยนะรู้ไหม
ใช่ค่ะ มันยากลูก
แล้วให้หนู10 ขวบถึงจะทำได้เหรอ
หนู10 ขวบก็ยังทำไม่ได้ค่ะลูก
หนู10 ขวบก็น่าจะยังทำไม่ได้อะลูก
และ 12ไง
แต่หนูเรียนรู้ได้นะ
หนูศึกษาได้หนูเรียนรู้ได้แต่หนูคงจะยังลงมือเองไม่ได้
ถ้าหนูโต2อ่ะก็กลายเป็นผู้ใหญ่เหรอ
ใช่ถ้าหนูอายุเยอะๆหนูก็จะเป็นผู้ใหญ่เหมือนป๊าป๊ากับแม่เนี่ย
คิดดูดิ แม่เป็นผู้ใหญ่แต่แม่ยังทำไม่ได้เลยอะ
โอ้โหปากเสีย ปากเสีย
เอามันต้องใช้แรงเยอะ ดูดิเนี่ยเห็นไหม ใครบอกว่าง่าย
ไม่อยากตีลุงเลย ไม่เห็นในข่าวหรือเปล่า ไม่เห็นในข่าวหรือเปล่าถ้าตีพ่อแม่จะเป็นเปรตนะ
ถ้าตีพ่อแม่จะเป็นเปรตใช่ค่ะ
ใช่แล้วลูกสุดแล้ว
ใช่เก่งจุงเบย ต่อค่ะ
ถ่ายแล้วใช่ไหม
ป๊าป๊าถ่ายตั้งนานแล้วค่ะป๊าป๊า
งั้นถอดออกมาทีนี้ก็คลายตรงนี้ออกมานะครับ คลายปุ๊บมันจะร่วงลงมาเลย เราก็ได้แล้วสปริง โช้คหลัง มัน
เนี่ยตรงนี้นั่งไม่ได้เหรอตรง
ที่เป็นพวก
นั่ง
พื้น
สตัดปรับเกลียวอะครับมันจะไม่เหมือนกับโช้คหน้าคือเราไม่สามารถที่จะมาสไลด์กระบอกแล้วก็ให้รถยกรถขึ้นเอารถลงได้
ได้ค่ะ
ตัวเนี้ย ผมได้โหลดลงโดยการถอด แหวนตัวนี้ออกไปตัวหนึ่ง
อืม
อยากไม่ถึงถูก
ทีนี้ ปรากฏว่ามันใช้งานค่อนข้างยากนิดนึงนะครับครูดเยอะไปหน่อยก็เลย คุยกับคุณเมียแล้วคุณเมียก็บอกว่ายกเถอะ
<laughs>
ก็ต้องยกนะฮะ วิธียกก็ ง่ายๆครับก็แค่ใส่มันกลับเข้าไป ก็ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ
อะไรอ่ะสีแดงๆ ไอ้ที่ตึงๆใช่ไหม
ตรงนี้เหรออันนี้คือสปริงลูก
ถ้าปิงก็ถ้าเสือข้างล่างอ่ะ
กดไม่ลงเลย
แน่นมากค่ะมันแข็งมาก
แข็งมาก ก็เอาไว้รองรับรถ1,500
โอ้ยจะมาเจอตรงนี้จะเช้าตรงนี้จะอีกมันจะมืดแล้ว
ใช่ค่ะ นี่ป๊าป๊า
เรียบร้อยฮะ
เป็นกำลังใจให้ป๊าป๊ากัน
พอปะ
เรียบร้อยฮะเสร็จแล้ว
แล้วก็ใส่เข้าไป
แล้วก็ใส่กลับเข้าไป นี่ทีนี้เราก็จะได้ความสูงเพิ่มไอตัวแหวนสตัดตัวนี้จะมีชิ้นละความสูงชิ้นละ7 มิลความหนาของมันทีนี้รถผมก็จะสูงขึ้น7 มิล ทั้งสองข้าง วิธีใส่กลับก็ง่ายๆนะครับมันจะมีเบ้าอยู่แล้วเราก็แค่ใส่ให้มันตรงเบ้า ข้างบนก็เหมือนกันแค่นั้น จบแล้ว
จบละ
ก็เอา
แค่นี้นะ
อันนี้มาค้ำ
ง่ายๆเลยนะลูกเนอะง่ายจังเลย
ยัดมันเข้าไปฮะยัดมันเข้าไปดูให้รูมันตรง
ไม่หนูขออยากไปวิ่งเล่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่อย่าไปไหนไกลนะคะ
ใส่มันเข้าไป
โอเคไหม
โอเคค่ะ
เรียบร้อย
ไปค่ะ
ที่เหลือก็แค่ไขน็อตกลับนะครับไม่ได้มีอะไรยากเลย ง่ายมาก แต่ทีเนี้ย
อย่าไปไหนไกลลูก
สิ่งที่จะตามมาก็คือ หลังจากที่เรายก ตรงนี้ยกสปริงขึ้นแล้ว stroke ของโช้คอัพเนี่ยของเราเนี่ยมันจะยาวขึ้น พอมันยาวขึ้นเนี่ยเวลาช่วงยุบช่วงยืดมันจะมากขึ้นมันจะทำให้รถคุณจะรู้สึกว่ารถมันจะโยนตัว เพราะฉะนั้นหลังจากที่ยกรถขึ้นแล้วก็ต้อง มาตั้ง stroke โช้คอัพด้วย
ไปวิ่งที่ไหนมาคะเหนื่อยไหม
ไปวิ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย
ไหนถ่ายลูกสาวดิถ่ายลูกสาวดิถ่ายไหม
เหรอคะ <laughs> ไม่ถ่ายนะถ่ายไหมไม่ถ่าย
ถ่ายลูกสาวไหม
ใช่
ลูกสาวชอบอยู่แล้วเข้ากล้องเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ตาสเปคแล้ว Honda กำหนดไว้กี่ปอนด์
แอบมาจะเอนิดนึง
นั่นไงนั่นแน่นั่นแน่
ดูป๊าป๊าระวังอันตรายค่ะออกมาออกมาอันตรายอันตราย
มีเด้ง มีเด้ง มีเด้งมีเด้งหนูอย่านอนใต้รถลูกอันตรายค่ะ
มาหามาหาแม่มาอันตรายเออเอานั่งลองเอานั่งลองแล้วก็นั่งได้เลย อยากนั่งตรงไหนเอาตรงนั้นไปวางได้เลยค่ะ โอเค
ตรงหรือยังก็ไม่รู้ลองดูก่อน
เฮ้ยป๊าป๊านอนอีกแล้ว
ยังไม่ตรง ยังไม่ตรงก็ดันมันขึ้นมาให้มันตรง
เราจะทำอะไรกับกล่องนี้นะ
อย่าไปไหนไกลนะคะ
หนูไม่ต้องไปคุยกับน้องตายอีกนะ
<laughs> คุย
เมื่อกี้เสียทิวลี่ไปแล้ว รอบนี้ป้าว่าน่าจะเสียนม
<laughs> เอาดิวลี่ไปปากิน OMG มากลูกสาวหนู
กระต่ายเราไปน้องใช้กับกล่อง
อะไรคะ
กระต่ายขึ้นไปน้องใช้กับกล่อง
ใช่ค่ะ กระดาษมันคือกล่องลูก
นั่นเลยนะ
มันคือมันมาจากกล่องค่ะกระดาษลังอ่ะ <laughs> ชอบจังเลยเห็นกล้องไม่ได้
หนูอยากจะเข้าไปในข้างในอีกอะ
โอเค
โอ๊ยป๊าป๊ามาแล้
เสร็จแล้ว
ว
เรียบร้อยสำหรับการยกรถขึ้น ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการเซ็ต stroke โช้คอัพนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันในเรื่องของการปรับ stroke นะครับ ทีนี้ หลังจากที่เราได้ทำการยกรถขึ้นมาแล้วนะครับก็คือ เราได้ใส่แหวน รองสตัด เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งทำให้รถเนี่ยสูงขึ้น7มิล ถามว่าพอรถสูงขึ้นแล้วทำไมเราต้องปรับ stroke ด้วย มันจะเกิดจาก บริเวณนี้ครับ บริเวณนี้อันนี้คือช่วงที่เราวัดได้ง่ายแต่ stroke ของโช้คอัพเนี่ยมันจะอยู่ที่บริเวณนี้ จากบนมาถึงนี่นะครับ ซึ่งในตอนที่เราเอารถต่ำเนี่ยตอนที่เราเอารถต่ำลงเนี่ยให้นึกภาพว่าสมมุติว่า ตัวลูกสูบโช้คอัพเนี่ย สมมุติ ตอนที่รถต่ำมันอยู่บริเวณนี้ แต่พอเรายกรถขึ้น7มิลมันก็จะสูงขึ้นมา7มิล พอมันขึ้นมาสูงขึ้นมา7มิลเนี่ยมันทำให้ตัว stroke เนี่ยมันสั้นลง มัน ช่วงที่มันจะยืดได้นะ มันจะยืดได้น้อยลง เราก็เลยต้องมาปรับ stroke ใหม่เพื่อที่จะให้ มันอยู่ ให้มันได้ feeling เดิม ทีนี้ในการปรับ stroke ก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรยุ่งยากเครื่องมือก็จะมีแค่ตลับเมตร ไขควงปรับแบนแล้วก็ค้อนนะครับ ทีนี้ ก่อนจะปรับเราก็มาวัดดูก่อนว่าตอนนี้ของเรามันอยู่ที่เท่าไหร่ ของผมตอนนี้มันอยู่ที่ 16.2 เซนติเมตร นะครับ เราเอาขึ้น7มิลเราก็ต้องเอา stroke ขึ้น7มิลด้วย แต่ผมคิดว่าผมน่าจะเอาสัก8มิลแล้วกันเพื่อที่จะให้มันนุ่มๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดู ทีนี้ใน การแข่งขันเนี่ยเห็นไหม หมุนเราจะหมุนแทบไม่ไปเลยเพราะว่า ไอ้เจ้า Civic FC เนี่ย มันเป็นช่วงล่างอิสระ พอเราลอยขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราคลายล็อกปุ๊บเนี่ยไอ้ตัว กระบอกตัวเนี้ย กับกระบอกตัวนี้มันจะอยู่ไม่ตรงกันมันจะเหมือนกับมันจะ หักๆอยู่นิดนึงอ่ะ เราก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้แม่แรงอีกตัวหนึ่งมาช่วยยก นะครับยกขึ้นมาเพื่อให้เขา อยู่ตรงกันให้ได้แล้วก็เราก็สามารถที่จะคลายได้ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะคลายไปสัก17มิล จะลองเอ้ย17เซนนะครับจะลองดูว่า17เซนเนี่ยจะเป็นยังไง แต่จริงๆจริงๆ มันก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของแต่ละคนด้วยนะว่าใครจะรู้สึกยังไงนะ ใครจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันนุ่มก็ stroke ยาวๆแต่ถ้ามันยาวเกินไปเนี่ยรถมันจะโยนตัวครับ เวลาที่มันกระแทกแรงๆเนี่ย มันจะโยนมากเลย โยนจนเวียนหัวเลยแหละ เพราะฉะนั้น stroke ต้องหาจุดที่มันเหมาะสมจริงๆครับไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ไม่ นิ่มจนเกินไปตอนนี้ได้ตอนนี้17กว่าแล้ว เกินไปละ ยังเกินอยู่ หน่อย โอเค ผมได้แล้ว17มิล stroke ผมก็จะยาวขึ้นมา8มิล ซึ่งคิดว่าน่าจะโอเค แต่เดี๋ยวต้องลองดูว่าต้องลองไปวิ่งดู ความรู้สึกต้องไปจับความรู้สึกเวลาที่รถวิ่งจริงนะ ว่า เราจะรู้สึกยังไง อันนี้ก็สามารถที่จะล็อกได้เลย ก็ตอกให้แน่นนะครับให้แน่นจนเรามองเราดูแล้วเนี่ยมัน เราตอกไปแล้วมันสุดละมันไม่ขยับแล้วแค่นี้ก็พอ แต่ถ้า เราไม่ตอกเราใช้วิธีเอาตัวด้ามขันที่เขาแถมมาครับ ด้ามขันสตาร์ทที่เขาแถมมาเราเอามาขันเนี่ย มันจะไม่มีแรงมากพอที่จะล็อกได้ขี่ไปขี่ไปมันก็จะหลุดพอมันหลุดปุ๊บมันก็จะตัวนี้มันก็จะกรอดแต่ก้องแก้ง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  ผมเคยมาแล้วสุดท้ายก็ต้องใช้วิธีตอกเหมือนกัน ทีนี้ก็เอาแม่แรงลง ตอนนี้เราได้ละ ได้สโตรกยาวขึ้นมา7 มิลก็เดี๋ยวต้องไปลองวิ่งดู ว่าจะให้ความรู้สึกยังไงนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยก็ใส่ล้อกัน อันนี้จะเห็นว่าผมใส่แบบเรียง ไม่ได้เรียงแบบ ย้อนอย่างนี้นะครับเพราะว่า ยังไม่ได้ขันแน่นก็แค่แบบจับประคองไว้ก่อนนะ ทีนี้ก็ต้องมาจัดให้มัน ลงล็อก น็อตมันจะได้ไม่ขีด ในการขันแน่นเนี่ยด้วยความที่ผมมีประแจปอนนะครับ ผมก็จะใช้ประแจปอนในการขันแต่เวลาขันเนี่ยก็คือให้เอารถลงก่อนนะ เวลาที่เราจะขันด้วยประแจปอนให้เอารถลงเอา ล้อให้ติดพื้นก่อนแล้วก็ดึงเบรกมือเข้าเกียร์พีดึงเบรกมือเรียบร้อยแล้วก็ค่อยถอดค่อยขันให้แน่น ทีนี้ น้ำหนักในการขันผมจะตั้งไว้ที่120ปอนด์ นะครับ ก็จะตั้งไว้ที่120ปอนด์สำหรับการขันแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ขันแน่น แค่ล็อกมันเฉยๆ เอารถลงได้เลย แล้วก็มาล็อกกัน โอเค โอเค เรียบร้อย ก็กลายเป็น27 5 มิลเยอะนะ
อันนี้มันค่อยๆลงมาเหรอ
ขึ้นแม่ขึ้น
อันนี้ขึ้นเหรอ
เนี่ยนะตรงนี้จะยาวขึ้นเห็นไหม ไปก็ได้ ตรงนี้จะยาวขึ้น ตะเกียระยะจากตัวนี้มานี่22 มิล เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะเป็นเท่าไหร่มิลละ อย่างที่บอกนะครับประแจชุดเนี้ย มันเอาไว้ขันอย่างเงี้ยได้แต่จะขันล็อกจริงๆอ่ะมันไม่มีแรงมากพอเพราะว่าด้ามมันสั้น ลองวัดดูซิเท่าไหร่ น่าจะยังไม่เยอะ เพิ่งได้3 มิลเองเพิ่งจะ25เอง
เอ้ยนั้นอันนั้นคือหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกอันนั้นคือแขวนตรงนั้นอยู่แล้วป่ะหรือว่าไง
ใช่
คิดว่าลูกเราไปเอาของเขามาเล่น
แขวนอยู่นานแล้ว วัวเนี่ยสงสัยได้ซื้อใหม่โอ้26พอดีเป๊ะเลยจ้ะ26ก็พอเนาะ27ปากลัวมากไปอ่ะ
อืม
กลัวแบบกลัวหน้ามันจะเชิดเกินไปอ่ะ
เอายังไงก็ได้ไม่โหลดต่ำเหมือนเดิมอ่ะ
จ้ะคุณเมียจ๋า
จ้ะ ต่ำไป
ดีออก
ไม่ดีค่ะ เจอลูกละหน้าทีนี้สงสารใต้ท้องรถ ต้องเสียตังค์อีก
โอเค26พอดีเป๊ะ ทีนี้ก็ล็อก
ล็อกกลับใช่ไหม อ๋อคือล็อกมาเลยเหรอคะ
แต่เวลาล็อกอะอย่างที่บอกแหละใช้ไอ้ประแจเนี่ยล็อกไม่ได้ เรียบร้อย
ให้กำลังใจป๊าป๊าดิลูกทำ mini heart ให้ป๊าป๊าหน่อย ส่ง mini heart ให้ป๊าป๊าหน่อย นี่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  mini heart เบาๆ
แต่ว่ามันต้องถ่ายรูป แต่ว่ามันจะต้องทำยังไงอ่ะ
ทำอะไรคะ
แต่ว่ามันจะต้องแรง
นี่ไงถ่ายรูป
ต้องทำยังไงอ่ะ
นี่ไงถ่ายรูป
ถ่ายรูปเลย
26 มิล ก็เพิ่มมาแค่4 มิล ยกหน้าขึ้น4 มิล4 มิลก็น่าจะพอมั้งท้ายกระดกนิดนึง
อันนี้ใส่ล้อแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้ว
ก็เหลืออีกข้างหนึ่ง คราวนี้เอารถออกไปวิ่งกันดู
ป้าว่าจะตั้ง นั่นไงเห็นไหมมันยืดขึ้นกลับกลายเป็นตะกี้ล้อลอยนะเนี่ยล้อติดพื้นเลย เรายกมันขึ้นไง พอเรายกขึ้นในจังหวะที่รถมันอยู่กับที่อ่ะ เรายกมันขึ้นเนี่ยตัวเนี้ย
อืม
มันก็จะต่ำลง
อืม
ข้างหน้าอย่างที่บอกครับง่ายง่ายกว่าหลังเยอะเพราะว่าไม่ต้องใช้ประแจอะไรเลยแค่น็อตแค่ถอดน็อตล้ออย่างเดียว แต่หลังเนี่ยจะ ต้องใช้ประแจเบอร์17 1ตัวเบอร์12 1ตัว แล้วก็ แม่แรงนอกจากจะมีแม่แรงยกรถตัวนึงแล้วก็จะต้องมี แม่แรงมายกปีกนกล่างอีกตัวหนึ่งด้วย
<coughs> อันนี้ต้องไปลองวิ่งไหมอ่ะ
ใช่เดี๋ยวก็ต้องไปวิ่ง ให้ช่วงล่างมันลงเข้าที่ของมัน
จ๋า
ปวดฉี่
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวแม่พาไป
แม่
จ๋า
รถกลับมา
หนูปวดฉี่จริงปะเนี่ย
ปวดขี้ เขาบอกเขาปวดขี้ จริงปะเนี่ย
อะไรนะคะลูก
แม่
อะไร
ปวดฉี่
อ่ะปวดขี้ไปขี้กันปะ อ่ะเดี๋ยวมาตัดภาพอีกทีคือตอนขับรถไปลองแล้วกันเนาะ
ป้าทำได้ไหม
แต่ว่าอยากไปนั่งอีเนี่ย
มือใครเอ่ยมาลูบรถมานี่อ่ะมือใครเนี่ยเล็กๆเนี่ย มือใครเนี่ย มือใครเนี่ย มือใครมาลูบรถมาเนี่ย <laughs> เอานี่มาก่อนหน่อย
ไม่เอา
เดินไปดูกันไปเดินไปดูกัน
อ่ะ ก็หลังจากที่ทำกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ยกรถขึ้นมาข้างหลัง7 มิลข้างหน้าผมยกขึ้นมา4 มิล ตอนนี้รถก็เสร็จแล้วฮะเรียบร้อย สวยงาม ขี่สบายขึ้นเยอะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ดูอีกนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ใช่ไหมเขาเรียก นั่นแหละ ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ